งามๆเห็นชัดๆโลดเด้อพ่อใหญ่เด้ออย่าให้ลูกหลานแปลยาก
ยากเด้อ
ให้แปลง่ายๆ
ให้แปลง่ายๆ ให้เบิ่งง่ายๆ ขอลาวมื้ออื่นนี้เด้อพ่อใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย
จอดกันเด้อพ่อใหญ่เอ้ยท่านนี่เป็นเลขตัวนี้ก็ได้ ให้จอดกันโลด จอดละเฮ้ย
สั่นง่ายๆ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโชคพ่อใหญ่เฮา หวยลาวมื้ออื่นนี่ ขอพ่อใหญ่ให้โชคลูกหลาน ถูกตรงๆโลดมื้ออื่นนี่
ขอสองตัวบ่
พอได้ลูกหลานพอได้มีเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง ก็สิซื้อของท่านได้ก็สิซื้อของมาให้พ่อใหญ่มาถวายพ่อใหญ่ คือเก่าหั่นล่ะพ่อใหญ่เอ้ย โอ้งามหลายครับพี่น้องครับ สาธุเด้อ ให้ออกตรงๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ยมื้ออื่นนี่ นะครับเนาะตัวแรกเนาะครับเนาะ
งามหลายเนาะค่ะเนาะ งามหลายหลาย
เนาะ เอาอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ขออีกตัวหนึ่งเด้อ ขออีกตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ขออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวดี
กะโปรดใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ให้เป็นแนวทางนะคะ มาขอเบิ่งเอาเบิ่งตัวสองนะคะเนาะ
เอางามเด้อพ่อใหญ่เอ้ยตัวที่สองให้เห็นชัดๆโลดเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ตัวที่สองค่ะ เขียนงามๆเด้อพ่อใหญ่ตัวที่สอง ให้ลูกหลานเห็นชัดๆโลดเด้อ
เขียนเป็นตัวงามๆโลดพ่อใหญ่
เขียนงามๆโลดพ่อใหญ่เอ้ย
เห็นงามๆโลดพ่อใหญ่เห็นเป็นตัวเลขโลด อย่าให้ลูกหลานแปล
แปลยากเด้อ
ยากให้แปลง่ายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อให้ลูกหลานเบิ่งออกง่ายๆ
แปลง่ายๆโลด
ของงามๆโลดพ่อใหญ่เอาตัวชัดโลด
คันเป็นเลขหกก็จอดแล้วเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
หยุด หยุดแล้วเด้อพ่อใหญ่เด้อโอ้ยหยุดแล้วเฮ้ย โอ้งวดนี้พ่อใหญ่ให้งามหลายเว้ย
เนาะ
โอ้ยงามหลายพ่อใหญ่เอ้ย
เขียนคือเก่าอยู่บ่ เฮ้ย
ฮะ
บ่ศูนย์อันนี้หยังก็บ่หกกับเก่าเนาะ ตัวว่าบ่
ให้งามหลายให้ออกตรงๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ยมื้ออื่นนี่
อืม
พอได้ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภพอได้มีเงินใช้ แต่มันทุกข์ยากหลายพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลาน มื้อนี้ก็พาพี่น้องเพิ่น มาขอโชคพ่อใหญ่ให้พี่น้องเพิ่นมีโชคมีลาภ
อืม
กันสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ลูกหลานนั้นทุกข์ข้างยากแล่นหน้าแล่นหลังเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเบิ่งนำแหน่เด้อ
งามหลายครับพี่น้อง
อืม
ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อกดติดตามให้นำแน่ครับผม
อืม
เอามาเบิ่งนำกันครับ คือสิบ่ได้แปลยากดอกครับพี่น้องครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ให้งามหลายครับมื้อนี้
อืม
เบิ่งนับเบิ่งยา
อ่ะเออ
นี่เนาะครับเนาะ ตัวแรกเนาะครับเนาะตัวนี้กะ แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แปลเป็นจั่งใดแต่ว่าผม บ่ได้แปลยากแล้วครับพี่น้องคำถามผมก็ได้ แปลง่ายหลายเนาะครับเนาะ บ่06นะครับ บ่06กับ09ครับพี่น้องแปลได้ ง่ายๆนะครับเนาะ หรือสิเป็น1นะครับเนาะหรือเป็นเลข1ก็ได้เนาะครับเนาะเลข1เลข6เลข9 3ตัวนี้นะครับผม นะครับ พี่น้องนะครับ มักตัวใดก็จับใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าถามผมนี่ผมเลข1เลข9เลข6
บ่ได้
3ตัวนี่แหละครับ นี่แหละ3ตัวนี่แหละ
ขอสองตัวบ่เฮ้ย
ขอ2ตัว
ขอสองตัวเนาะ
ขอ2ตัวครับกับพ่อครับผม ให้มันกลับด้านเลขหยังเลข1กลับด้านเป็นไง
เลขหนึ่งไทย
เลข1ไทยเนาะ
อืม ถ้ากลับลงอ่ะ
มันกลับ
เออ
เดี๋ยวนะ
กลับลงนี่เป็นเลขหนึ่งไทย
มันกลับจังสี่เป็นเลข6เด้อครับพี่น้อง
อืม เป็นเลขหก
นี่ เป็นเลข6นะครับ
อืม
ไว้ลงมาก็เป็นเลข9ครับผม
อืม
นี่ไว้ลงมา
เป็นเลขหนึ่งไทยก็ได้
เป็นเลข 1ไทยก็ได้ครับเป็นเลข9ก็ได้นะครับเนาะ กะ ฝากเป็นแนวทางเนาะครับพี่น้องนะครับผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อครับเด้อ วันนี้ก็มาขอโชคพ่อใหญ่เฮาครับผม นี่แหละครับพ่อใหญ่ให้เลขงามหลายครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นก็ขอให้ลูกหลานนะครับ
ก็
มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ให้เด็กไทยสามตัวตรงเด้อนี่
คันลูกหลานมีโชคมีลาภลูกหลานก็สิ ซื้อของมาให้พ่อใหญ่ก็สิเฮ็ดบุญนำเด้อพ่อใหญ่เด้อ FC ก็ได้
ให้
ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับพ่อใหญ่เฮาก็
สิเอาเหล้า เอาเหล้ามาให้ดอก
เฮ็ดบุญให้เพิ่นแหน่เด้อ
คันใดตัวนี้ก็สิให้ไก่อีกดอกจักตัว
พ่อใหญ่เนาะ
ลูกก็สิเอาไก่มาให้คือเก่าเด้อ
ลูกก็สิหาเอาไก่เอาเหล้าเอายาสูบคำหมากมาให้พ่อใหญ่คือเก่า นั่นละ พี่น้อง FC เพิ่น ก็สิ เพิ่นได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปเฮ็ดบุญให้พ่อใหญ่เฮานะครับ คันได้โชคได้ลาภกับพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ก็นำเงินไปเฮ็ดบุญนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ ใส่บาตรให้พ่อใหญ่เด้อครับเด้อ งามหลายครับพี่น้องครับนี่โอ้ยแปล บ่ยากเลยครับผม ให้ผมแปลนะครับผม01ครับผม01 06 09ครับผม ง่ายๆครับ สามคู่นี้เนาะครับเนาะ ว่าเลขเป็นเลขหนึ่งนี่งามเนาะ นี่ เป็นเลขหนึ่งไทยงามเลยครับพี่น้องนี่
แต่เป็นเลขหก
เป็นเลขเก้าก็ได้เลขหกก็งามนะครับ
หกก็ได้ งามหลาย โอ้เขียนได้งามหลาย
สามตัวนี้คือ เนาะพ่อใหญ่ให้งามหลายงวดนี้
คนใหญ่งามหลาย
พอให้มาตรงๆโลดพ่อใหญ่เฮา
เขียนได้
บ่ได้เอาปากกามา
บ่ได้เอาบ่ได้มา
เอามาบ่
บ่
มีปากกาบ่ เขียนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
กะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยค่ะ